ตอนที่ แปด การป้องกันปัญหาสุขภาพจิตวัยรุ่น สิบสามถึงสิบเก้า ปี เฮ้ยพวกเรา ตอนนี้ซ้อมฟุตบอลเสร็จแล้วไปไหนกันดีวะ
เฮ้ย ไปบ้านกันไหม บ่ายๆอ่ะพ่อกับแม่จะออกไปธุระให้กันกับยายเจี๊ยบอยู่เฝ้าบ้าน
อืมก็ดีอะสิ ให้ยายเจี๊ยบชวนยายจ๋าเพื่อนเขามาด้วยสิ บ้านอยู่ติดกันไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไอ้ศักดิ์แกคิดจะจีบยายเจจ๋าไงวะฮะ ระวังหน่อยนะเว้ยพ่อแม่เขาดุมากๆเลยอ่ะไม่เคยยอมให้ยายจ๋าไปไหนมาไหนง่ายๆหรอกมีแต่บ้านของกันเท่านั้นแหละเพราะเขาสนิทสนมกับพ่อแม่ของกัน แล้วยายเจี๊ยบก็เป็นเพื่อนสนิทกับยายจ๋าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันอ่ะ แต่ถ้าแกไปทำไม่ดีไม่ร้ายอ่ะมีหวังยายจ๋าอดมาบ้านกันอีกแน่ๆ
เอ้ยพูดเป็นบ้า กันน่ะไม่ทำอย่างนั้นหรอกวะ ก็แค่คุยคุยกัน
ขอแค่เห็นหน้าว่างั้นเถอะ ไม่ได้มากไอ้สักเพื่อนเรา
<laughs> การเห็นเขาเหงาเหงาน่าสงสารว่ะ โดนพ่อแม่เข้มงวดมากๆอย่างเนี้ยคงอึดอัดใจพิลึก ถ้าเป็นการโดนพ่อแม่จำกัดเสรีภาพขนาดเนี้ยนะ กันจะหนีออกจากบ้าน ประชดซะเลยว่ะ
แน่ <laughs> น้อยๆหน่อยโว้ยไอ้ศักดิ์หนีออกจากบ้านอ่ะแล้วจะไปอยู่ไหนกันวะเรียนก็ยังไม่จบงานก็ยังไม่มีทำอ่ะขืนออกจากบ้านก็มีแต่อดตายแล้วก็จะทำให้พ่อแม่เป็นห่วงนะเว้ยบาปหนักนะเว้ยเฮ้ย
เออเออเออลืมไปว่าแกน่ะมันเด็กดีของพ่อแม่ แต่พ่อแม่แกก็ดีจริงๆว่ะ เลี้ยงลูกเหมือนเลี้ยงเพื่อน แล้วยังทันสมัยอีกต่างหาก วันนั้นยังทักกันเลยว่า แต่งตัวเหมือนไมเคิลแจ็คสัน <laughs> พ่อแม่กันยังไม่รู้เลย วันๆเอาแต่ทำงานอย่างเดียว
มิน่าล่ะ กันได้ข่าวว่าไอ้สิทธิ์น้องแกมันติดยา แถมไปทำผู้หญิงก็ท้องอีก แล้วเรื่องมันเป็นยังไงวะ
อืม แกนี่ขยันหาข่าวเรื่องของชาวบ้านดีนักนะ
ก็เรื่องมันน่าสนใจนี่ว่า กันจะได้เอาไปสอนใจพี่ๆน้องๆของกันบ้างว่าอย่ารินอกคอก เพราะมันจะเดือดร้อนกันไปหมดทั้งตัวเองแล้วก็พ่อแม่ด้วย
งั้นก็แล้วไป ดีเหมือนกัน วัยรุ่นคนอื่นๆ จะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนไอ้สิทธิ์น้องกัน ไอ้สิทธิ์นะมันคบเพื่อนไม่ดี สามเลเทเมา ทั้งเหล้ายาแล้วก็ผู้หญิง ตอนแรกกันก็ไม่รู้หรอก เพราะมาเล่นทีมฟุตบอลอยู่กับพวกเรานี่แหละ พ่อแม่ยิ่งไม่รู้ใหญ่ เพราะไม่ค่อยจะอยู่บ้าน ตอนหลังของในบ้านมันหายบ่อยๆว่ะ กันเลยคอยสังเกต เลยจับได้ว่าไอ้สิทธิ์เป็นตัวการ มันสารภาพหมดว่าติดยา แล้วก็ทำผู้หญิงท้อง ต้องหาเงินเยอะๆเอาไปซื้อยา แล้วก็เอาไปทำแท้งให้ผู้หญิง กันก็เลยบอกพ่อแม่ แกเอ้ย พ่อกันเนี่ยนะโกรธเป็นปืนเป็นไฟแทบจะฆ่าไอ้สิทธิ์ดีแต่ว่าแม่กันคอยห้ามเอาไว้ ตอนหลังก็ต้องส่งไอ้สิทธิ์ไปรักษาตัวในโรงพยาบาล แล้วก็จ่ายค่าทำขวัญให้พ่อแม่ผู้หญิงที่ทำแท้งไปแล้วอีกเกือบแสน นี่ไอ้สิทธิ์ก็เกือบหายแล้ว อีกหน่อยกันจะพามาฝึกฟุตบอลบ้าง ให้ออกกำลังกายมากๆ จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่าน พ่อแม่กันก็ดีขึ้นมาหน่อย มีเวลาให้เห็นหน้าบ้าง ถึงจะไม่ทุกวัน แต่ก็ดีกว่าแต่ก่อนว่า
อืมแสดงว่าครอบครัวแกก็ดีขึ้นแล้วสินะ
แล้วที่บ้านแกละชัยเป็นไงบ้าง พวกเรายังไม่เคยเจอพ่อแม่แกเลย
ไอ้ยพ่อแม่กันโบราณว่ะเออาอะไรก็ว่าวัยรุ่นสมัยนี้ไม่ได้เรื่องเป็นเหมือนสมัยพ่อกับแม่ยังหนุ่มยังสาวโธ่แกก็รู้ว่ายุคนี้มันยุคคอมพิวเตอร์แล้วจะให้ชักช้าอืดอาดหรือเอาแต่เรียนอย่างเดียวแบบสมัยก่อนได้ยังไงมันก็ต้องทำกิจกรรมเล่นกีฬาต้องมีสังคมกับเพื่อนๆบ้างจริงมา
เออแล้วเวลาแกรำคาญพ่อแม่มากๆเนี่ยแกทำยังไงวะ
ง่ายมากกันก็ทำหูทวนลมสิวะถ้าโมโหมากๆก็ออกมาเตะฟุตบอลซะสักพักก็หายแต่พ่อแม่กันก็ดีอยู่อย่างว่ะถึงจะบ่นมากไปหน่อยแต่ก็จ่ายคล่องว่ะปากก็ว่ามือก็เปิดกระเป๋าจ่ายอย่างเงี้ยพอชดเชยกันได้หน่อย
กันว่าพ่อแม่ไอ้โต้งแหละดีที่สุด เข้าอกเข้าใจวัยรุ่นดีว่ะ โดยเฉพาะแม่ไอ้โต้งใจดี ยิ้มได้ทั้งวัน แถมทำกับข้าวอร่อยเป็นที่หนึ่ง ไอ้โต้งเสาร์นี้นะ แกบอกแม่ด้วยนะว่า เพื่อนๆอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ช่วยทำไว้ให้ด้วย แล้วจะไปธุระที่ไหนก็ไป จะเฝ้าบ้านให้เป็นอย่างดีเลย
ไอ้ซากแกมันก็อยากจะกินตามเคยเออว่าแต่ของคาวก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วของหวานกันขอกล้วยบดชีนะอยากกินมาหลายวันแล้ว
แกสองคนก็พอกันนั่นแหละเออแล้วกันจะบอกแม่ให้ว่าแต่แกสองคนน่ะจะอยู่ถึงเย็นรอพ่อแม่กันกลับจากธุระก่อนหรือเปล่าล่ะวันเสาร์นี้น่ะ
อยู่สิวะกันขอปรึกษาพ่อของแกเรื่องเรียนต่อด้วยเผื่อพ่อแกจะมีคำแนะนำดีๆให้กันและไอ้ศักดิ์มันจะได้ปรึกษาปัญหาหัวใจเรื่องยายจ๋าด้วยไง
อืมแวงเข้าหากันจนได้สิ เลิกคุยดีกว่า ไปแล้วเว้ย พรุ่งนี้เจอกัน
เออแล้วเจอกัน
เออแล้วเจอกันเว้ย